สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ กับหัวข้อ ถ้าคุณอยากไป เขาจะยอมปล่อยไหม ถ้าคุณอยากไปเขาจะยอมปล่อยไหม มาลองเช็คกันดูนะ เผื่อ เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจนะคะว่า ถ้าสมมุติอยากแกล้งลอง เงียบ แกล้งหายไป ทำให้เขารู้สึกว่าเหมือนคุณอยากไปอะไรอย่างเงี้ย อยากรู้ว่าเขาจะทำมาง้อไหมอะไรอย่างงี้เนาะ เผื่อไม่ง้อจะได้ไม่ต้องไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หรือเปล่า อะ ถ้าคุณอยากไปเขาจะยอมปล่อยไหม โอเค ถ้าคุณอยากไป ตอนแรกเนี่ย เขาก็จะยังง้อคุณก่อนนะ เขาจะยื้อไว้ก่อน เขาจะง้อคุณลองคุยดูก่อน แล้วก็ ถ้าสมมุติว่า ลองปรับตัว ลองปรับความเข้าใจ ลองเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะดูก่อนว่ามันจะไปต่อกันได้ไหม คือตอนแรกเลยอะนะคะ สมมุติว่าคุณกับเขาทะเลาะกันเรื่องหนึ่ง มีปัญหาที่ไม่เข้าใจกันในเรื่องหนึ่ง เขาก็จะยอมคุย ยอมปรับตัว ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย เพื่อที่จะลองดูว่าเขาจะเปลี่ยนได้จริงไหม เขาจะทำได้ไหม คือขั้นแรกอะผู้อ่านมองว่าเขาจะยอม จะง้อ จะขอคืนดี จะดึงเอาไว้ก่อน นะคะ แต่ถ้าคุณยืนยันว่า ไม่เอาแล้วจริงๆ ฉันทนไม่ไหวแล้ว ฉันอยู่ไม่ได้แล้วจริงๆ เขาก็จะปล่อยคุณไป แต่ก่อนที่คุณจะไปอะนะคะ ผู้อ่านเชื่อว่ามันจะต้องมีช่วงประนีประนอมก่อนอะ เขาจะขอประนีประนอม ขอให้คุณลองดูก่อนได้ไหม สรุปก็คือเขาง้อนะ เขาง้อ แต่ว่าไม่ถึงขั้นแบบว่า เธอไปจากฉันไม่ได้ ฉันไม่ยอมให้เธอไปเกาะแข้งเกาะขาอะไรอย่างนั้นไม่ใช่อ่ะ แต่ว่าเขาก็จะง้อก่อน ปรับความเข้าใจประนีประนอมก่อน ให้คุณลองดู ให้คุณลองดูกันไปก่อนไหมว่า ถ้ามันไม่ได้จริงๆอ่ะ ถ้าเธออยากไปจริงๆ ก็ค่อยไป อาจจะมีการตกลงกัน เช่น หรือว่าเราอาจจะลองห่างกันดูก่อน ลองเว้นระยะ แล้วดูว่า เราไม่มีการแบบเนี้ย มันโอเคไหม เธอโอเคหรือเปล่า ฉันโอเคหรือเปล่า ถ้าเธอโอเค เธออยู่ได้ เธอไม่ต้องการฉันแล้วจริงๆ เธอยืนยัน ฉันก็จะปล่อยเธอไป อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่อย่างน้อยๆอ่ะ มันจะต้องมีการประนีประนอมกันเกิดขึ้นก่อน ในขั้นแรกนะ ขั้นแรก แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ ยื้อไม่ได้จริงๆ ก็ โอเค เชิญ <laughs> ก็ให้ไปนะคะ ประมาณนี้แหละ คลิปนี้ทำไมสั้นจัง แต่มันไม่มีอะไรแล้วจริงๆอ่ะ ก็สรุปว่าเขายอมปล่อยนะคะ ถ้าคุณยืนยัน ถ้าคุณ สมมุติว่าจะขอประนีประนอม แต่คุณไม่ต้องการประนีประนอมแล้วจริงๆอ่ะ คุณแบบทนมานานแล้ว แล้วเส้นมันขาดผึง เส้นความอดทนมันขาดแล้ว มันหมดสิ้นลงแล้วจริงๆอ่ะ ถามว่าเขาจะยอมปล่อยคุณไปเลยไหม ก็ปล่อยเหมือนกัน สรุปก็คือมันขึ้นอยู่กับคุณ ถ้าคุณไม่อยู่ เขาก็ รั้งคุณไว้ไม่ได้ ถึงเขาจะขอประนีประนอม ถ้าคุณไม่ยอมประนีประนอม คุณก็ไปได้ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทั้งนี้ทั้งนั้น แล้วแต่คุณเลย แล้วแต่คุณนะคะ ก็จบการอ่านไพ่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ